สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 31 หากตอนนี้หลิงเทียนไม่คิดจะแก้ไขสถานการณ์แล้วล่ะก็รับรองได้เลยว่าพลังทำลายของหมัดพยัคฆ์คำรนจากลี่ซ่งต้องป่นกระดูกแขนขวาของเขาเป็นผุยผง สถานหนักก็เสียแขนสถานเบาก็พิการ พลังเคลื่อนย้ายจักรวาล ต้วนหลิงเทียนที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วทันใดนั้นก็ใช้ออกด้วยวิชาป้องกันออกมา หลังจากที่พลังหมัดของลี่ซ่งหักล้างพลังหมัดของเขาไปแล้วถึงแม้จะเหลือพลังงานที่ทำลายแขนของเขาได้แต่ทว่ามันก็อ่อนกำลังลงอย่างมาก อาศัยความแข็งแกร่งของร่างกายหลังฝึกวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลขั้นตอนเริ่มต้นนั้นนับว่าเหลือเฟืออย่างยิ่งที่จะป้องกันกำปั้นนี้ แต่ทว่าหลิงเทียนไม่คิดเพียงป้องกันมันคิดจะส่งพลังทำลายของลี่ซ่งให้ย้อนกลับไปทำร้ายมันเอง ดาบนั้นคืนสนอง ตอนนี้นั้นภาพเหตุการณ์บนเวทีนับว่าตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่ง พวกมันคิดว่าจะได้เห็นกำปั้นของลี่ซ่งทำลายกำปั้นของหลิงเทียนและภาพหลิงเทียนถูกซัดจนลอยกระเด็นเพราะความต่างชั้นของพลัง แต่ทว่า ร่างกายของหลิงเทียนเพียงสั่นไหวเล็กน้อยเท่านั้นและไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรอีก แต่ในทางตรงกันข้ามลี่ซ่งที่กำลังจะได้ชัยกลับกระเด็นลอยละลิ้วไปไกลพร้อมทั้งกระอักเลือดออกมาเป็นสายกลางอากาศ ไร้ซึ่งสำเนียงสรรพเสียงใดๆ ราวกับทั้งลานตกอยู่ในสภาวะสุญญากาศ คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรลี่ซ่งถึงเป็นฝ่ายกระเด็นออกไปเช่นนี้ เป็นไปได้หรือไม่ที่มันกำลังล้มมวย บนแท่นสูง วิชาป้องกันระดับห้วงมหันรนบขั้นสูงที่หลิงเทียนฝึกฝนนั้นแตกต่างจากวิชาป้องกันระดับห้วงมหันรนบขั้นสูงของสาวน้อยที่อยู่ข้างกายของมันนางณนออย่างสิ้นเชิง ประกายตาของลี่อูประมุขตระกูลลี่ถึงกับสว่างโรจน์ขึ้นมา ด้วยระดับการบ่มเพาะของเขาย่อมเห็นถึงเบื้องลึกเบื้องหลังการปะทะกันครั้งนี้ พวกเขาเป็นคนจากตระกูลลี่สาขาเมืองวายุโปรยจริงๆงั้นหรือเหตุใดพวกมันจึงมีวิชาระดับห้วงมหันรนบขั้นสูงมากมายถึงเพียงนี้ พวกมันไปได้รับมาจากที่ใดกันยิ่งกว่านั้นดูเหมือนวิชาต่อสู้ที่พวกมันใช้อยู่ดูจะเหนือชั้นกว่าวิชาต่อสู้ของทางตระกูลหลักเช่นพวกเราอีกต่างหาก ผู้อาวุโสที่ยืนอยู่ข้างๆก็แสดงทีท่าตกตะลึงออกมาอย่างมาก ต้องไม่ลืมว่าต้วนหลิงเทียผู้นี้ใช้แซ่อื่นด้วยหาใช่แซ่ลี่ของตระกูลเราไม่ ต้วนหลิงเทียนหรือว่าจะเป็นตระกูลต้วนที่มีชื่อเสียงอย่างมากในอาณาเมคาล่องของเรา ชายชราคิ้วขาวกล่าวออกมาด้วยความตื่นตระหนก เจ้าหมายความว่า มันคือคนของตระกูลต้วนที่อยู่ในเมืองหลวงของอาณาจักรเรา หากต้วนหลิงเทียนผู้นี้เป็นคนจากตระกูลต้วนที่มาจากเมืองหลวงของอาณาจักรจริงนับว่าการที่มันมีวิชาระดับห้วงมหันรนบขั้นสูงมากมายถึงเพียงนี้ย่อมไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ข้าสงสัยและใคร่รู้เป็นอันมาก หากมันเป็นคนของตระกูลต้วนจริงแล้วเหตุใดมันจึงไปอยู่ที่ตระกูลลี่สาขาเมืองวายุโปรย อีกทั้งทางสาขานั้นจึงส่งมันมาในนามคนของตระกูลของพวกมันอีกด้วย เรื่องนี้คงต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังบางอย่างเมื่อจบการประลองประจำตระกูลข้าคิดว่าควรส่งคนไปขุดคุ้ยประวัติของมันที่เมืองวายุโปรยถ้าจะดี บริเวณมุมของเวทีประลอง เฮ้อพวกสวะไร้ค่าทำเสื่อมเสียหน้าผู้ฝึกยุทธระดับก่อกำเนิดจริงๆชายหนุ่มที่สวมชุดคลุมปักลายเงินกล่าวสบทออกมาอย่างหัวเสียเมื่อเห็นลี่ซ่งถูกซัดกระเด็น ลี่อันดูเหมือนเจ้าจะไม่ถูกชะตาหรือพอใจ ต้วนหลิงเทียนคนนี้สักเท่าไหร่ คำกล่าวพร้อมหัวเราะหนึ่งดังขึ้นเบื้องหลังไม่นานเจ้าของเสียงที่อยู่ในชุดคลุมสีเขียวก็เดินเข้ามาหยุดตระงอหน้าของลี่อัน ลี่หู ทีท่าของลี่อันเปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อพบว่าผู้พูดเมื่อครู่เป็นใคร ลี่หูนั้นเป็นหนึ่งในห้าสาวกชั้นในที่อยู่ในระดับก่อกำเนิดเช่นเดียวกับเขา มีอะไรผิดพลาดเช่นนั้นหรือเจ้าไม่เชื่อมั่นว่าจะเอาชนะมันได้ ลี่หูกล่าวออกมาพร้อมเสียงหัวเราะ เฮ้อเรื่องเช่นนั้นจะเป็นไปได้อย่างไร สิ่งที่มันทำได้มีเพียงเอาชนะขยะอย่างลี่ซ่งเท่านั้น ลี่อันแค่นเสียงหัวเราะเย้ยหยันออกมา ทางด้านอื่น ความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนผู้นี้นับว่าสูงนักสาวน้อยหน้าตาอ่อนโยนสวมชุดคลุมสีม่วงกล่าวออกมาอย่างตกตะลึงริมฝีปากสีแดงชาติเจือไปด้วยเสน่ห์ของนางถึงกับเผยอขึ้นมาด้วยความตกใจ แววตาของนางและฟันสีขาวสวยส่องประกายออกมาอย่างน่าหลงไหล เฮ้อแค่ระดับผู้บ่มเพาะร่างกายเท่านั้น ข้างสาวน้อยพลันมีน้ำเสียงดูถูกดังขึ้นมันเป็นชายหนุ่มผู้หนึ่งที่สวมชุดคลุมสีขาว จากลักษณะการพูดจาของมัน บ่งบอกได้ว่ามันดูแคลนทุกคน หลิงเทียนหาใช่ผู้บ่มเพาะร่างกายธรรมดาทั่วไปไม่ยามเจ้ามีระดับบ่มเพาะร่างกายขั้นที่9เจ้ามีความสำเร็จและความแข็งแกร่งเทียบเท่ามันหรือไม่น่าสนใจนัก ตอนนี้ข้าสนใจเขาไม่น้อยทีเดียว สาวน้อยยิ้มอย่างอ่อนหวานประกายตาของนางฉายแววซุกซนราวกับพบเจอเรื่องราวสนุกสนาน แต่ทว่าชายหนุ่มชุดคลุมสีขาวที่ด้านข้างของนางเมื่อได้ฟังสีหน้ามันกลับกลายเป็นปิดเบี้ยวดวงตาของมันฉายแววอำมหิตออกมา และแววตาอำมหิตนั้น จับจ้องไปยังชายหนุ่มที่สวมชุดคลุมสีม่วงบนลานประลองราวกับจะอยู่ร่วมโลกเดียวกันไม่ได้ บริเวณใกล้ๆสนามประลอง น้องหญิงเคอเอ๋อเจาะรู้มาก่อนหรือว่าหลิงเทียนเป็นตัวประหลาดเช่นนี้ ลีชิชิสังเกตเห็นว่าเด็กสาวที่อยู่ข้างเธอไม่รู้สึกตกตะลึงหรือทึ่งกับสิ่งที่หลิงเทียนกระทำแม้แต่น้อย พี่หญิงชีชีทำไมท่านพูดจา กล่าวว่านายน้อยเป็นตัวประหลาดอย่างนั้นล่ะเจ้ากะ ท่าทางของสาวน้อยแง่งอนขึ้นมาด้วยความไม่พอใจ เอาละละข้าผิดเองเคอเอ๋อตัวน้อยอย่าโกรธข้าเลยข้าไม่ว่านายน้อยของเจ้าอีกแล้ว ลี่ชีชีริบยิ้มอย่างอ่อนโยนพร้อมเขย่าแขนสาวน้อยก่อนที่นางจะหันกลับไปจ้องต้วนหลิงเทียนที่อยู่บนลานประลองชุดคลุมสีม่วงของเขาพริ้วสวายหยอกล้อสายลมอย่างสง่างาม เฮ้อต้วนหลิงเทียนนะต้วนหลิงเทียนชาติที่แล้วเจ้าทำบุญด้วยอะไรกัน ถึงได้มีเด็กสาวแสนดีอย่างเคอเอ๋อที่มีแต่เจ้าหมดหัวใจมาอยู่เคียงข้างกายเจ้า ลี่ชีชีถอนหายใจออกมาเบาๆนางเข้าใจดีว่าเพราะสาเหตุนี้นี่เองหลิงเทียนจึงดูแลนางอย่างดีไว้ข้างกายเสมอมาและมอบความรักให้แต่นางเพียงเท่านั้น ท่านพี่ ตอนนี้สีหน้าลี่เซียวพลันบิดเบี้ยวอย่างมาก มันไม่คิดเลยว่าพี่ชายของมันจะเสียท่าให้กับต้วนหลิงเทียนเช่นนี้ บนเวทีประลอง ลี่ซ่งค่อยๆสูดหายใจเข้าลึกๆตอนนี้อารมณ์ที่คุกรุ่นของมันเริ่มสงบลงแล้ว ต้วนหลิงเทียนข้าต้องยอมรับนับถือวิชาป้องกันของเจ้าจริงๆมันนับว่าเป็นวิชาที่ใช้ได้ทีเดียว แต่ทว่าทุกสิ่งจะจบสิ้นเพียงเท่านี้ ไม่ทันสิ้นเสียงคำกล่าวลี่ซ่งพลันเคลื่อนร่างทันที หลิวทะยานผ่านลำน้ำ ร่างกายของมันวูบไหวราวกับหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับสายลม หากความเร็วของข้าเหนือกว่าเจ้าข้าก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เจ้าไม่มีวันทำอันตรายใดๆข้าได้ และเมื่อข้าพบจุดอ่อนของเจ้าเมื่อไหร่ชัยชนะจะเป็นของข้า เสียงของลี่ซ่งดังกังวานออกมาจากรอบทิศทาง ร่างกายของมันกระพริบวูบไหววนไปมาอยู่รอบตัวหลิงเทียนด้วยความเร็วมหาศาล เจ้ามั่นใจเช่นนั้นจริงๆหรือ ต้วนหลิงเทียนเริ่มหัวเราะออกมา วิชาท่าร่างวิญญาณอสรพิษเคลื่อนกาย ต้วนหลิงเทียนออกตัวพุ่งไปข้างหน้ามันวูบไหวร่างราวกับไร้กระดูกไปยังลี่ซ่งด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ วิชาวาดกระบี่ ประกายแสงจากกระบี่อ่อนสะเก็ดดาวตกม่วงบังเกิดขึ้นมาหนึ่งวูบในพริบตาก่อนที่จะหายลับไป แต่ทว่าหนึ่งกระบี่นี้ กลับสกัดกั้นทิศทางที่ลี่ซ่งจะก้าวเคลื่อนที่ไปได้อย่างหมดจดมันไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากหยุดชะงักไปครู่หนึ่ง และในเสี้ยวพริบตานั้นทำให้ลี่ซ่งไม่สามารถหลบหนีได้อีกต่อไป ฟึบ ดังสายอัศนีแลบลั่นจากฟากฟ้าประกายสีม่วงบังเกิดขึ้นอีกครั้งพาดผ่านลำคอของมันไปโดยที่ไม่สามารถป้องกันอะไรได้ นี่ทำให้ร่างกายของมันแปรเปลี่ยนเป็นตะลึงงันมันหยุดเคลื่อนไหวโดยพลัน ลี่ซ่งยกมือขึ้นไปจับลำคออย่างไม่อยากจะเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ ทว่าร่องรอยโลหิตบนมือของมันทำให้สองตาของมันเบิกกว้างขึ้น ต้วนหลิงเทียนเป็นผู้ชนะ เสียงของผู้ตัดสินดังขึ้น ข้าแพ้ ลี่ซ่งหันไปจ้องมองชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงที่ยัดเยียดความปราชัยให้เขา แล้วมันก็กระโดดลงจากเวทีโดยไม่เอื้อนเอ่ยแม้แต่คำลา มุมปากของหลิงเทียนปรากฏรอยยิ้มขึ้นรอยยิ้มครั้งนี้มันดูกว้างกว่าทุกครั้ง การต่อสู้กับลี่ซ่งครั้งนี้ ตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่ได้ใช้พลังระดับช้างแมมมอธโบราณสองตัวแม้สักครั้งเดียว เขาจำกัดมันเอาไว้ การทำเช่นนี้คือการท้าทายตัวเองรูปแบบหนึ่ง ไม่น่าแปลกใจเลยที่เหตุใดเหล่าสาวกสายนอกถึงร่ำลือกันเรื่องความสุดยอดของวิชากระบี่ของหลิงเทียนว่าเหนือล้ำนักจากวันนี้เมื่อได้เห็นด้วยสองตาแล้วข้ากลับรู้สึกว่าคำร่ำลือมันดูด้อยกว่าความเป็นจริงอยู่บ้าง วิชากระบี่ที่เขาใช้ออกนั้นแลไปกลับคล้ายคลึงกับหญิงสาวข้างกายเขานักทว่าดูเหมือนระดับความเข้าใจของนางจะต่ำกว่าเขา บางทีวิชากระบี่นี้ นางอาจถูกต้วนหลิงเทียนสอนสั่งก็เป็นได้ เอาชนะระดับการบ่มเพาะระดับก่อกำเนิดได้ในระดับการบ่มเพาะร่างกาย ต้วนหลิงเทียนสร้างตำนานบทใหม่ขึ้นในตระกูลลี่แล้ว ใช่แล้วเรื่องราวครานี้นับว่าเกิดขึ้นครั้งแรก มันเป็นประวัติการณ์ กลุ่มผู้ชมต่างสนทนากันอย่างออกรสตอนนี้พวกมันพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และตอนนี้หามีผู้ใดกล้าตั้งคำถามเกี่ยวกับเป้าหมายการคว้าตำแหน่งผู้ชนะเลิศของหลิงเทียนไม่ เพราะต้วนหลิงเทียนมีความสามารถเพียงพอ บนแท่นสูง ความสามารถในเชิงกระบี่ของสาวน้อยนางนั้นนับว่าทำให้ข้ายอมรับแล้ว แต่ทว่าข้ากลับไม่คาดคิดเลยว่าความสำเร็จในเชิงวิชากระบี่ของหลิงเทียนจะลึกล้ำยิ่งไปกว่านางเสียอีก เด็กหนุ่มอายุเพียง16ปีมันฝึกฝนจนมีความสำเร็จในเชิงกระบี่สูงส่งถึงเพียงนี้ได้อย่างไร ประมุขตระกูลลี่ลี่อูกล่าวออกมาด้วยความทึ่ง มิผิด นับว่าตระกูลลี่ของเรามีอัจฉริยะที่เหนือล้ำระดับนี้เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ หนึ่งในผู้อาวุโสด้านข้างพยักหน้าออกมาก่อนกล่าววาจาลึกซึ้งยอมรับ อายุเพียง16ปีทว่ากลับมีความสามารถถึงเพียงนี้ข้าอยากรู้นักอีก2 ปีความแข็งแกร่งของมันจะเหนือล้ำไปถึงขั้นใด ในตาของชายชราคิ้วขาวทอประกายเรืองวูบออกมาด้วยความคาดหวัง หลังจากกระโดดลงมาจากเวทีประลองหลิงเทียนก็เดินมาหาเคอเอ๋อทันที และหลิงเทียนสังเกตเห็นถึงร่างของคนอีกหนึ่งคนที่เพิ่มมานอกจากเคอเอ๋อและลี่ฉีฉี สตรีอายุราวๆ18ปี นางสวมเสื้อผ้าสีม่วงอ่อนรูปร่างอ่อนแอนอรชรเอวที่บอบบางของนางคงสามารถถูกโอบได้รอบด้วยแขนบุรุษเพียงหนึ่งข้างทุกส่วนสัตว์องค์ประกอบบนใบหน้านับว่างดงามอย่างลงตัว หากจะกล่าวไปรูปร่างและความงดงามนางไม่ได้ด้อยกว่าเคอเอ๋อแม้แต่นิดเดียวเมื่อเทียบกับเคอเอ๋อนางกลับมีเสน่ห์ที่ราวกับดอกไม้พลีบานแล้วมากกว่าเคอเอ๋อเสียอีก ดวงตาของนางกระจ่างคมชัดทอประกายทว่ากลับแฝงไว้ด้วยกลิ่นอายแห่งความเย้ายวน นางอาจสะกดวิญญาณผู้คนได้อย่างง่ายดายเพียงแค่การจ้องมอง ต้วนหลิงเทียนช่วยไม่ได้ที่มันจะบังเกิดความชมชอบและความปรารถนายามสบตากับนาง งดงามและมีเสน่ห์ยิ่งนัก ตอนนี้หลิงเทียนรู้สึกคันในหัวใจยากจะเกา ตั้งแต่เขาโผล่มาอยู่ในโลกใบนี้เขาก็มีอาการราวกับคนที่ต้องสะกดอดกลั้นความต้องการมาโดยตลอด เมื่อพบเจอเสน่ห์เช่นนี้มันแทบทำให้เขาไม่อาจอดทนต่อไปได้ หากชีวิตก่อนหน้านี้เขาเป็นหนุ่มพรหมจรรย์ก็คงไม่มีอาการเช่นนี้แต่ทว่าเขากลับเป็นผู้เชี่ยวชาญการใช้อาวุธอันดับหนึ่งของโลกบุรุษที่แข็งแกร่งและสมบูรณ์แบบอย่างเขาย่อมต้องเสวยสุขกับรสชาติสตรีมามากมายหลิงเทียนรีบสะกดข่มสัตว์ร้ายที่ถูกกักขังอยู่ภายในอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เขาสามารถรู้ได้โดยธรรมชาติว่าสตรีงดงามผู้นี้เป็นใคร นางย่อมเป็นลี่เฟยสตรีที่งดงามที่สุดในบรรดาสาวกสายในไม่ผิดเพี้ยน และต้วนหลิงเทียนยังสังเกตได้อีกว่ามีบุรุษหนุ่มสวมชุดสีขาวผู้หนึ่งยืนอยู่ด้านหลังของนาง ชายหนุ่มที่สวมชุดขาวมีอายุประมาณ18ปีเช่นเดียวกับลี่เฟยใบหน้าของมันเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งจองหองมันไม่คิดจะสบสายตาของหลิงเทียนแม้แต่สักครั้งตั้งแต่แรกจนบัดนี้ราวกับมันไม่เห็นหลิงเทียนอยู่ในสายตา นายน้อยนี่คือพี่หญิงลี่เฟย เคอเอ๋อแนะนำด้วยรอยยิ้มสดใส ข้าย่อมคาดเดาได้งดงามไร้ที่ติเช่นนี้จะเป็นผู้ใดไปอีกนอกจากสตรีที่ได้สมญานามว่างดงามเป็นอันดับหนึ่ง ต้วนหลิงเทียนพยักหน้า เมื่อเขาหันมาสบตากับลี่เฟยแววตาเขาก็เจือไปด้วยเพลิงแห่งความปรารถนาเล็กน้อย คิ้วที่สวยงามของลี่เฟยถึงกับขมวดขึ้น นางคุ้นเคยกับสายตาเช่นนี้ของหลิงเทียนดีเพราะเมื่อใดก็ตามที่นางออกไปนอกที่พักของตระกูลลี่สายตาบุรุษทุกผู้ที่มองมายังนางนับว่าเป็นสายตาเช่นเดียวกันนี้ไม่ผิดเพี้ยน และนางรังเกียจสายตาเช่นนี้ที่สุด คนที่มีสายตาเช่นนี้ส่วนมากมักมีความปรารถนาที่จะปลดเปลื้องอาภรณ์และครอบครองเรือนร่างของนาง ทันใดนั้นความเย็นชาบังเกิดในสายตาของนาง นางคิดว่าเขาจะเป็นบุรุษที่แตกต่างออกไป ทว่ากลับไม่ได้คิดเอาไว้เลยว่าเขาก็เป็นเฉกเช่นเดียวกัน เคอเอ๋อชีชีเอาไว้พวกเราค่อยมาสนทนากันอีกครั้งเมื่อมีเวลา นางส่งสายตาที่แข็งกร้าวและเย็นชาราวหิมะโปรยยามเหมันมายังหลิงเทียนอย่างชัดเจน แต่เมื่อนางหันกลับไปสนทนากับสองสาวสายตาของนางพลันละลายความเย็นชาราวกับวสันตฤดูมาเยือน เมื่อกล่าวจบคำนางก็เดินออกไปทันที เฮ้อ ทว่าชายหนุ่มชุดขาวที่ติดตามลี่เฟยมากลับเลือกที่จะส่งสายตาราวกับหมาห่วงก้างและ ข่มขู่หลิงเทียนราวกับจะตักเตือนหลิงเทียนออกมายามมันจากไป ทว่าหลิงเทียนเมินสายตามันอย่างสิ้นเชิง นายน้อยท่านทำพี่หญิงเฟยหวาดผวาแล้ว นางอุตส่าห์มาหาข้าหวังให้ข้าแนะนำนางให้รู้จักกับท่าน ริมฝีปากสีแดงของเคอเอ๋อช่างดูน่ารักสดใสยามที่จ้องมองมันกระเพื่อมบุรุษทุกผู้ล้วนอยากสัมผัสและดูดดื่มกับริมฝีปากนี้ของนาง เห็นได้ชัดว่านางเห็นแววตาเมื่อครู่ของหลิงเทียนยามที่จับจ้องไปยังลี่เฟย น้องหญิงเคอเอ๋อลี่เฟยหวาดกลัวหลิงเทียนงั้นหรือ ลี่ฉีมีความรู้สึกช้าไปอยู่บ้าง เมื่อเคอเอ๋อลากนางออกไปก่อนที่จะกระซิบกระซาบอยู่ครู่หนึ่งนางก็เข้าใจ นางหันมามองหลิงเทียนแล้วรู้สึกเศร้าใจเล็กน้อย โชคร้ายนัก ที่แววตาเต็มไปด้วยความปรารถนาเช่นนั้นของหลิงเทียนไม่เคยเกิดขึ้นกับนาง ดูเหมือนการพบกันครั้งแรกจะสร้างความประทับใจไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เมื่อได้เห็นทีท่าของลี่เฟยหลิงเทียนเผยรอยยิ้มลึกล้ำออกมา เขาต้องยอมรับโดยสดุดีว่าตั้งแต่ที่เขาได้มาใช้ชีวิตในโลกนี้ลี่เฟยนับว่าเป็นสตรีคนที่สองที่เขาบังเกิดความปรารถนาเช่นนี้ แน่นอนอยู่แล้วว่าเคอเอ๋ย่อมเป็นคนแรก อีกอย่างเคอเอ๋อกับลี่เฟยล้วนเข้าคู่กันได้เลิศล้ำนัก หากจะกล่าวว่าเคอเอ๋อนั้นบริสุทธิ์ราวกับดอกลิลลี่แล้วล่ะก็ลี่เฟยย่อมเป็นกุหลาบแดงที่ร้อนแรงลุกไหม้ไปด้วยความเย้ายวนไร้ที่สิ้นสุด การประลองประจำตระกูลเริ่มทวีความดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆ ในเวลานี้ทั้งเคอเอ๋อและลี่ฉีฉีต้องขึ้นเวทีไปปะทะกับลี่ซ่งและลี่หูที่เป็นสาวกที่มีระดับบ่มเพาะก่อกำเนิดทั้งคู่ แต่ทว่าพวกนางเลือกที่จะยอมแพ้โดยไม่ต้องเสียเวลาขึ้นไปต่อสู้ให้เหนื่อยแรง พวกนางไม่ได้เก่งกาจดั่งต้วนหลิงเทียนเสียหน่อยจะขึ้นไปให้เหนื่อยทำไม ข้ายอมรับความพ่ายแพ้ เมื่อผู้ตัดสินขานนามเคอเอ๋อและลี่อันตัวลี่อันรีบวิ่งไปรอบอลานประลองอย่างคาดหวังแต่ทว่าเด็กสาวไม่คิดแม้แต่จะมองมายังเขานางไม่ขึ้นมายังเวทีประลองด้วยซ้ำนางเลือกที่จะกล่าวตะโกนยอมแพ้มาจากด้านล่างที่ห่างไกล มันได้แต่มองไปตามเสียงของนางและพบว่านางยังคงหยอกล้อกับต้วนหลิงเทียนด้วยเสียงหัวเราะ พร้อมจับมือจับไม้กันอย่างสนิทสนมโดยที่ไม่สนใจการประลองอะไรแม้แต่น้อย ต้วนหลิงเทียน ใบหน้าลี่อันบิดเบี้ยวและเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา เสียงของผู้ตัดสินยังคงขานรายชื่อต่อไป ลี่ซ่งลี่หู เสียงของผู้ตัดสินประจำสนามประลองที่อยู่ด้านหน้าหลิงเทียนดังขึ้นเรียกความสนใจของมันไม่น้อย ลี่หู หลิงเทียนหรี่ตาลงเล็กน้อยเพราะว่านามลี่หูนี้นับว่าเป็นหนึ่งใน ห้าสาวกสายในที่มีระดับก่อกำเนิด ในเวลาเพียงไม่กี่อึดใจหลังผู้ตัดสินประกาศชื่อเหล่าผู้คนต่างมารุมล้อมลานประลองแห่งนี้อย่างรวดเร็ว หลิงเทียนสามารถเข้าใจปรากฏการณ์นี้ได้อย่างรวดเร็ว การสู้รบระหว่างลี่ซ่งและลี่หูนับว่าเป็นการประลองของสาวกสายในที่มีระดับก่อเกิดทั้งคู่ด้วยกันเป็นครั้งแรก เมื่อหลิงเทียนสังเกตลักษณะของลี่หูก็พบว่ามันมีใบหน้าและท่าทางที่แสดงความเย่อหยิ่งออกมาอบย่างเห็นได้ชัด บนเวทีประลอง ลี่ซ่งรีบยอมแพ้ข้าเสียสิ เจ้าไม่สามารถแม้แต่จะชนะสาวกที่มีระดับการบ่มเพาะร่างกายได้แล้วเจ้ายังกล้าฝันที่จะเอาชนะข้าอีกงั้นหรือ ลี่หูกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงดูถูกใบหน้าของมันปรากฏความเบื่อหน่ายราวกับไม่อยากเสียเวลาออกมา นั่นขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้า ลี่ซ่งกล่าวออกมาพร้อมเสียงหัวเราะเย็นเยียบ ลี่หูผู้นี้กล้ากล่าวย้ำบาดแผลของเขาตอนนี้ลี่ซ่งเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดอย่างถึงที่สุด หลิวทะยานผ่านลำน้ำ ร่างของลี่ซ่งพลันหลอมรวมกับสายลมเคลื่อนที่พุ่งไปด้วยความเร็วสูง การประลองของทั้งสองเริ่มต้นขึ้นในพริบตา เหนือศีรษะของทั้งคู่ปรากฏภาพเงาร่างแมมมอธโบราณสองตัวชัดเจนอย่างงดงาม พวกมันต่างล้วนไม่มีผู้ใดยิ่งหย่อนมากไปกว่ากันท่าทางของพวกมันราวกับจะทะยานผ่านท้องฟ้าได้ นับว่าการจับคู่ประลองครั้งนี้เป็นมวยถูกคู่นัก ทว่าสุดท้ายแล้วกลับเป็นลี่ซ่งที่จับจุดอ่อนและฉวยโอกาสลงมือยามที่ลี่หูเปิดเผยช่องว่างออกมาจนมันต้องกระเด็นออกนอกเวทีประลอง บัดซบ ลี่หูกล่าวสบทออกมามันเตรียมจะต่อสู้กับลี่ซ่งต่อแต่ว่าผู้ตัดสินกลับหยุดมัน ลี่หูไม่ใช่เจ้าเป็นคนกล่าวไว้เองหรอกหรือว่าข้าผู้นี้ไม่สามารถเอาชนะได้แม้แต่ผู้ฝึกยุทธระดับการบ่มเพาะร่างกายแต่ทว่าตอนนี้เจ้ากลับไม่อาจเอาชนะข้าผู้ซึ่งไม่อาจเอาชนะนักสู้ระดับการบ่มเพาะร่างกายได้ เจ้ารู้สึกอย่างไรเล่า ลี่ซ่งเริ่มหัวเราะด้วยความเหนือกว่าพร้อมทั้งกล่าววาจาเยาะเย้ยลี่หูทันทีเมื่อมันได้รับชัยชนะ และในตอนนี้ผู้คนที่อยู่รอบๆที่มุงดูการประลองอยู่ถึงกับระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างไม่อาจสะกดกลั้นเอาไว้ได้ และหลังจากนั้นไม่นานก็ถึงคราวที่หลิงเทียนขึ้นเวทีประลองอีกครั้ง ทว่าฝ่ายตรงข้ามของหลิงเทียนหากไม่ใช่สาวกสายใน5คนที่อยู่ในระดับก่อกำเนิดต่างยอมแพ้หลิงเทียนทั้งหมดโดยไม่จำเป็นต้องประลอง จะให้พวกมันขึ้นไปต่อสู้กับผู้ที่สามารถเอาชนะระดับก่อกำเนิดได้อย่างนั้นหรือ จนกระทั่งเขาได้พบกับลี่หู ขณะที่ลี่หูขึ้นมาบนเวทีเพื่อเข้าร่วมการประลองหลิงเทียนสังเกตเห็นความกระเฮี้ยนกระหือออกมาอย่างชัดเจน ดูเหมือนว่ามันคิดจะเอาชนะข้าเพื่อล้างอายหลังจากปราชัยให้แก่ลี่ซ่งเมื่อครู่ ต้วนหลิงเทียนคาดเดาเหตุผลไว้ในใจ แต่ถึงแม้ว่าลี่หูจะพ่ายแพ้ลี่ซ่งมาก่อนหน้านี้เพราะความประมาททว่าความแข็งแกร่งของทั้งคู่นั้นแทบไม่แตกต่างกันแม้แต่น้อย หากลี่ซ่งยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลิงเทียนฉันใดลี่หูก็ไม่เหนื่อยแรงหลิงเทียนอะไรมากมายฉันนั้น และตามคาดหลิงเทียนเอาชนะลี่หูได้ด้วยความรวดเร็วและยังครองสถิติไร้พ่ายต่อไป ลี่เฟยลี่ซ่ง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากผู้ตัดสินที่อยู่ด้านหลังเขาหลิงเทียนหันกลับมาจ้องมองเล็กน้อยก่อนที่จะจูงมือเคอเอ๋อแล้วเดินไปหาพื้นที่ว่างๆรับชมการประลอง การต่อสู้ระหว่างลี่เฟยและ ลี่ซ่ง ร่างของลี่เฟยนั้นสง่างามราวกับกุหลาบแดงมันช่างดึงดูดสายตาของทุกคนอย่างยิ่งนับว่าตอนนี้นางเป็นจุดศูนย์รวมความสนใจของบุรุษทุกคนในฐานะสตรีคนหนึ่ง นางสามารถก้าวเข้าไปยังระดับก่อกำเนิดได้ตั้งแต่มีอายุเพียง18ปีนั้นถือว่าหาได้ยากยิ่ง สิ่งที่ทำให้หลิงเทียนตกใจก็คือความแข็งแกร่งของลี่เฟยนี้นับว่าเหนือกว่าลี่ซ่งอย่างเห็นได้ชัด และหลังจากนั้นเพียงสองกระบวนท่าลี่ซ่งก็ถูกยัดเยียดความปราชัยให้อย่างที่ไม่อาจขัดขืนได้ น่าสนใจนัก มุมปากของหลิงเทียนเผยยิ้มออกมา เขาคิดไม่ถึงจริงๆว่าสตรีที่งดงามนางนี้จะแข็งแกร่งขนาดนี้ ลี่หูลี่อัน เป็นการต่อสู้ระหว่างระดับก่อกำเนิดอีกครั้ง สิ่งที่ทำให้หลิงเทียนประหลาดใจคือเพียงกระบวนท่าเดียวลี่อันก็สามารถเอาชนะลี่หูได้ เขาย่อมรู้ว่าเรื่องนี้สืบเนื่องจากขวัญกำลังใจของลี่หูนั้นถดถอยลงอย่างมาก จากที่เขาดูเหมือนว่าลี่หูจะไม่สามารถล้างเงาจากความพ่ายแพ้เขาได้เมื่อขึ้นไปบนเวทีประลองในลักษณะนี้ย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของลี่อัน ลี่ซ่งลี่ฉิง การต่อสู้ระหว่างระดับก่อกำเนิดยังคงดำเนินต่อเนื่องไปเรื่อยๆลี่ฉิงมันหรือ หลิงเทียนจับจ้องไปยังชายหนุ่มชุดขาวที่อยู่บนเวทีประลอง หืมนี่ไม่ใช่ผู้ชายหน้าด้านไร้ยางอายที่ตามตื้อ ลี่เฟยโดยการเดินตามหลังนางต้อยๆหรอกหรือ แต่จากที่หลิงเทียนสังเกตก็พบว่าลี่เฟยนั้นไม่ได้สนใจใยดีอะไรกับเขาเลย เห็นได้ชัดว่านี่เป็นความรักข้างเดียวของลี่ฉิง ลี่ซ่งยอมรับความพ่ายแพ้ซะ บนเวทีลี่ฉิงนั้นเอ่ยออกมาอย่างหยิ่งโสเขามองไปยังลี่ซ่งด้วยสายตาเรียบๆก่อนที่จะเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงไม่แยแส ทีท่าของลี่ซ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆสายตาของมันเจือไปด้วยโทสะเล็กน้อย พลังงานต้นกำเนิดเริ่มโคจรไปที่ขาของมันและพร้อมจุดระเบิดพุ่งตัวออกไปจู่โจมทันที แต่ทว่าด้วยแรงกดดันจากอีกฝ่ายร่างกายของเขาถึงกับสั่นสถานพลังงานต้านกำเนิดที่รวบรวมมาและหวังจะใช้ออกพลันสับสนวุ่นวายแล้วมันก็สลายหายไปอย่างไม่อาจควบคุมได้ ข้า ยอมรับความพ่ายแพ้ ข้า ยอมรับความพ่ายแพ้ ลี่ซ่งจากเดิมที่มีทีท่าเกรี้ยวกราดปานจะถล่มท้องฟ้า และถึงแม้เขาจะรู้ว่าตนไม่ใช่คู่มือของลี่ฉิงแต่เขาก็ไม่ได้หวาดกลัวสักนิด ทว่าตอนนี้ ภาพเงาร่างช้างแมมมอธโบราณถึง3ตัวที่ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของลี่ฉิงอย่างเด่นชัดทำให้มันไร้เรี่ยวแรงที่จะสู้สืบไปความกดดันของพลังงานต้นกำเนิดตรงหน้าทำให้มันสิ้นหวังทันที เงาร่างแมมมอธโบราณ3ตัว เป็นสิ่งยืนยันว่าลี่ฉิงนั้นตัดผ่านไปยังระดับก่อกำเนิดขั้นที่2เรียบร้อยแล้ว ราวกับเสียงร่างเงาช้างแมมมอธโบราณจะกระหึ่มดังก้องเข้าไปภายในใจของผู้คน ระดับก่อกำเนิดขั้นที่2ลี่ฉิงได้ตัดผ่านไปยังระดับก่อกำเนิดขั้นที่2ด้วยอายุเพียง18ปีเท่านั้น น่าเหลือเชื่อเกินไป แม้แต่ผู้ชนะเลิศการประลองประจำตระกูลปีที่แล้วอย่างลี่เฟิงยังเพิ่งตัดผ่านไปยังระดับก่อกำเนิดขั้นที่2เท่านั้น นั่นหมายความว่าพรสวรรค์โดยกำเนิดของลี่ฉิงยังเหนือล้ำไปกว่าลี่เฟิงเสียอีก หากจะวัดกันในด้านความแข็งแกร่งก็นับว่าเขาเหนือล้ำลี่เฟิงเมื่อปีที่แล้วมากมายนัก สาวกที่มีอายุเพียง18ปีแต่ทว่ามีการบ่มเพาะอยู่ที่ระดับก่อกำเนิดขั้นที่2แม้ในช่วง100ปีที่ผ่านมาของประวัติศาสตร์ตระกูลลี่เรา ก็สามารถนับได้ด้วยมือข้างเดียว นับว่าพรสวรรค์แต่กำเนิดของมันน่าทึ่งยิ่งนัก หลานชายของผู้อาวุโสหลักนี่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆคลื่นเสียงดังกระหึ่มออกมาจากเหล่าผู้ชมเรื่องที่ลี่ฉิงนั้นมีระดับก่อกำเนิดขั้นที่2มันเขย่าขวัญผู้คนมากเกินไป คือระดับก่อกำเนิดขั้นที่2งั้นหรือ ตาของหลิงเทียนหรี่เล็กลง ก่อนที่จะแส่แย้ยิ้มออกมาที่มุมปาก นับว่าการประลองประจำตระกูลครั้งนี้เริ่มสนุกขึ้นมาหน่อยแล้ว ยามสนธยาเริ่มมาเยือนเป็นนิมิตหมายบ่งบอกว่าการประลองประจำตระกูลใกล้จะจบสิ้นลงแล้ว สองร่างบนเวทีประลองที่กำลังปะทะกันตอนนี้คือ ลี่อันและ ลี่เฟย ลี่อันนับว่าได้เปรียบลี่เฟยอยู่เล็กน้อยและในที่สุดมันก็เอาชนะลี่เฟยลงได้ คิ้วสวยของลี่เฟยขมวดลงเล็กน้อยด้วยความไม่พอใจ หลังจากการประลองผ่านไปอีก 2-3 คู่ ต้วนหลิงเทียนลี่เฟย เสียงของผู้ตัดสินดังขึ้นจากระยะไกล บนเวทีประลอง พวกเราพบกันอีกแล้ว ต้วนหลิงเทียนยิ้มเบาๆก่อนที่จะใช้สายตาที่เต็มไปด้วยความปรารถนามองไปยังลี่เฟยอย่างไม่กักเก็บเอาไว้ทำให้ลี่เฟยที่พบสายตาดังกล่าวที่ถูกเผยออกมาซึ่งหน้าถึงกับหน้าแดงขึ้นมาเพราะความโกรธและนางไม่กล้ามองแววตานี้ของหลิงเทียน ฮือมารราคะ เมื่อสังเกตแววตาหื่นกระหายในตัวนางของหลิงเทียนที่ส่งออกมาราวกับเจ้าตัวไม่คิดจะกักเก็บเอาไว้ นางอดไม่ได้ที่จะสบถออกมาด้วยโทสะสีหน้าของนางนับว่าแดงก่ำกว่าเดิมอย่างมาก อีกทั้งนางยังเขินอายอย่างถึงที่สุด บุรุษผู้นี้กล้ามองนางอย่างเปิดเผยถึงเพียงนี้